จะเกิดไปแล้วเปล่า
กินข้าวแล้วบ่ค่ะ
กินแล้ว
ล่าสุด FC ให้มานะคะ
เข้ากันมาดิ
ล่าสุดให้มาบอกว่า รับประทานครั้งละ1แคปซูล วันละ2ครั้งหลังอาหารเช้าแล้วก่อนนอน เบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ให้รับประทานวันละ1แคปซูล
แคปซูลเท่าไหร่
แคปซูลเท่าไหร่คะหนูหาแคปซูลไม่เจอ
นั่นแหละเห็นไหมน่ะ
ไม่ใช่ซองยาเขา
ฮะ
ซองยาเขาใส่มา
ยาอยู่ใช้มาว่ารับประทานครั้งละ1แคปซูล วันละ2ครั้งหลังอาหารเช้าและก่อนนอนพันว่า
เขาเอาซองยาของเขามาใส่นี่
ไหนว่าแคปซูล
ประวัติกับคนรับ
โอ้พอหน่อยเด้อ
คนรับ มันเป็นซองยาเขา
รับประทานครั้งละ1แคปซูล
อุ้ยอุ้ยอะไร
เหรียญบรมราชินีนาถนะคะ เหรียญราชินีค่ะ1เหรียญแล้วก็เหรียญเก่า เหรียญ5เหรียญ5ตาคุดนะคะ คุดนี้คุดใหญ่ค่ะตั้งแต่ปี 2025 ค่ะพศเดียวกับผัวเก่าเกิดนะคะพี่น้อง
ว้าย
ฮะ
อันนั้นกับผัวนี่กับผัว
อันนี้ผัวใหม่แล้วจ้า อันนี้เหรียญราชินีเหรียญราชินีเราทำออกมาแค่ 9,999 เหรียญนะคะมันภายได้ก็ดีใจน้ำละจ้า
จ้า
ส่วนเหรียญ5 บาทตาคุดลงใหญ่นะคะวงใหญ่พศ 2025 นี่ ผลิตอยู่ 9,999 เหรียญนะคะ
โอ้ย
ต่อไปค่ะ
แล้วก็มีของร9นะคะร9กับร1ร9กับร1เนี้ยผลิตออกมาอยู่แค่ 1,999 เหรียญนะคะจำไม่ผิดนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องเหรียญหูจักคุณเหรียญค่ะ มันจะแต่เหรียญเสียเอาไปอมอย่างเดียวแล้ว แสดงว่า เพื่อนนี่เกิดท่านอยู่
มันไง
ตานี่เกิดประมาณพศ 20จังหูจักเก็บเหรียญ เพื่อนบอกว่ารับประทานครั้งละ1แคปซูลค่ะวันละ2ครั้งหลังอาหารเช้าแล้วก่อนนอนนะฮะนี่แหละให้รับประทานไปเลย กินแม้เข่าเข่าก็ดี
อิ่มแล้ว
เอากินอิ่มพอแห้งเหรอ
ไม่เหรียญบาทพวกนี้เป็นเหรียญบาทสะสมไง เหรียญไม่ได้เหรียญสะสมมันจะไม่เหมือนอันนั้นนะ นี่เหรียญใช้เหรียญ5เหรียญใช้ไม่เอาอะไรก็ไม่รู้กินไม่เป็น
โอ้ย
อะไรก็ไม่รู้กินไม่เป็น
หน่อยไปได้มาเป้าได้น้ำหา
เบาเลย
พระเอกน้ำหาไปหน่อยไหม
ไปขี่
แน่นอนมันนี่มีมาไล่ไหน
หาห้องน้ำมีน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะ ช่องหนูอะเขาบอกแล้ว
มาไล่
แม่หน่อยรู้ไหมเขาบอกว่าช่องหนูอะ
ผมพนน
FC ฝากมาให้เขาบอกว่าซ่องข่อยนั่นเขามาหาน้องบ่อยๆนะ ชอบ ด่าพวกไม่มีสมอง <laughs> หนูด่าคนตีแม่ ฮะ หนูเป็นคนด่าคนตี
ในกลุ่มมักดาเขาเนาะ
หนูด่าใครเป็นไม่หนูด่าใครไม่เป็น
ต่อยเขาเก่ง
สอกงนะคะ งดดราม่านะคะ
ดา
งดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะ
วันไทยเอ็มวี
ดาบ่เป็นดอกแต่ว่าก้อยเขาเก่ง
มันบ่มีหมองใส่มันเลยเหี่ยว
และอย่าลืมนะคะด่ามาก็ด่าสวน ไม่กินค่ะ
เองเลยเนาะ
นี่เอาไปให้
นี่เอามาให้แม่กุ้ง
แม่กุ้งเหรอ ให้ยายกุ้งแล้วไปเฮ็ดตู้แฟนแล้วกินมะถั่วก็มีนะ
เอาไปเฮ็ด เอาไปให้สู
ขอบคุณระหว่าง เพื่อนเอามาฝากพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้สูผัวกินเด้อ
เออผัวอะไร
แม่สวัสดีค่ะแม่ อันน้ำฉันได้นอนเนี่ยอันนี้กดด้วยขออนุญาต
แม่จ้า
แม่นบ่จ้ะแม่
ขอบคุณค่ะโอ้ย
กินข้าวเราบ่จ้ะ
กินแล้วจ้ะแม่แม่ว่าได้โดนไป
เพื่อนเห็นหนูเป็นกระต่ายน้อยนะคะเพื่อนเอาผักบุ้งมาให้กับหมักทั่ว
มกน้ำใหม่แซ่บ
ยิ้มได้หลาย จะลงมาจากเก้าเสียง
เพื่อนเห็นหนูเป็นกระต่ายน้อยเวลาหมักทั่วกับผักบุ้งมาให้ พรุ่งนี้ค่ะเช้าค่อยผัดน้ำมันหอย
ตำ
ผัดน้ำมันหอย
เอาอย่างผัด
เพิ่นบอกให้ฟัดน้ำมันน้อยเด้อผักบุ้งน่ะ
นี่ไง ผักบุ้งผัดน้ำมันหอย ถั่วนี่ก็แกงปลาไหลใส่เอียน
เอาแม่ผัวจะเฮ็ดให้ผัวจะกิน
โอ้ย
ผัวคนได้มันเขามาเมียเขามา
เอา ไปเป็นเมียน้อยโทรมาก็บ่รับสายเขาก็บ่บอกดอกเขา
เอาเขาบอก
คนเหตุการณ์เหตุงานอยู่ แล้วก็รถแห่มือนี่ก็ดังดังหันลำโพงมานะพี่
แชทให้แล้วแม่เลยบ่รับสายเขาบ่อ่านแชทเขาพร้อมแม่
อ่านแล้ว
หักแบบแม่
ไปปูฮาลดี
ไปให้เขาบอก
ไอ้ชาไอ้ชา บอกไปไอ้ชาเลยไปบอกว่าไอ้บีไอ้ซีดบอก ไอ้ซีดบอกว่าอันไอ้บีโทรมาเลยเออฮู้แล้วฮู้แล้วล่ะก็เลยเอาสายไปปูไว้ถ่าแล้ว บอกไอ้บีโทรมาก็ฮู้แล้วนั่นแหละ
รู้แล้วบ่
เออบอกไอ้บีโทรมาก็ฮู้แล้วอะนะ ก็เอาสายพื้นไม้ไปปูทับ
จ้าเอาไปแล้ว
เขายางตากันเลยเด้อข้ามือนี่นะ
บ่แหง
ยางตากันปูสาดเด้อจ้า
เป็นหยัง
จะเป็นนางเฝ้ารอรถเลยจะเอาโมมี่ ไอ้เติ้ลก็น่าออกขนาด
เดี๋ยวแย่ครับ
เกือบไอ้เติ้ลออกไปก็แล้วสิยางมาพอดีโอ้รอดบ้าง มีผู้เฒ่าสองสามคนก็นั่งเฝ้านั่นแหละนั่งอยู่ในห้องนา
ไอ้
ตรงข้างกันนะ อีตัวนี้ยัง
ใจหัวใจหนึ่งคน
เออ เมื่อวานไปลืมเก้าอี้ เมื่อวานใครลืมเก้าอี้
เอ้ยบอก
สีน้ำเงินหรือเปล่านี่แหละ
ของเตย
ไม่หน่อยเพราะไม่หน่อย อยู่ไหนอ่ะ ฮะแม่กุ้งเก็บไว้ให้บ่
อยู่ในรถแม่กุ้ง
โอ้ มีอย่างในฉันจะบอกเก็บไปถามพี่ อ่ะถามว่าฉันเก็บของไม่หายบอกมีในฉันจะบอกเก็บก่อนออกกันเลย
ไม่หน่อยนี่ละลืมไม่หน่อยหลงขอโทษ
เก็บทุกอย่างค่ะไม่ได้หรอก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอกระดาษ
อุ้ยขอบคุณแม่กุ้งแม่กุ้งนี่น่ารักเนี่ย กุ้งน่ารักมากๆเลย
ก็ต้อง
น่ารักน่ารักจริงๆเลย
ไม่มันก็ต้องเก็บบางทีมันก็ต้องเก็บเราไม่รู้ว่าของใครอะไรยังไงก็เก็บไว้ก่อนไง
ของแม่หน่อยนี่แหละ
เขาเลือก เขาเริ่มไว้นี่ไหน <laughs> ภูมิใจมาแล้วอย่ามันบ่หาย
นี่กระดาษเพราะว่า
แต่ถ้าว่าลืมไปมองอื่นจะจักเด้อ
ของแม่หน่อยนี่ล่ะแม่หน่อยลืม
สีน้ำเงิน
แม่นจ้า
เดี๋ยวจะเอามาให้มันอยู่ใต้รถนั่นแหละ
ที่ลงลืมกันอยู่นี่ล่ะ
ยันฝนตก
เขาเฮ็ดเอียง
หืม
แม่กุ้ง
ใช่ยัง ฮะ
มันมืดมาแล้วขนาด
ก็ไม่เป็นไร
เป็นตาย้านเนี่ย
ไม่ตก
แต่ว่าบ่เรดาร์เขาว่าตกไหน
ไม่ตก
เรดาร์
ถุงขยะยงทึงไปหาเอาโลด
มีที่สองใบเนี่ย
ไปหาอยู่ในรังเอาอยู่ซื้อกันเลยอยู่ในรังบักไงหนึ่ง จะจกพิษกันแล้วกันล่ะ บอถุงเอาไว้
เพราะว่าผัวบอก
เคลียร์กันเด้อป้าเด้อ ผัวหนูน่ะรอ
บอก
รวย
ก็ให้เห็นแน่ตี
แล้วก็ผู้ชายแท้นำ
เอาไปเสื่องไว้อยู่ตลอด
เสื่องอยู่ใส่
บ่ต้องย่านแย่งดอก
หนูบ่เคยเสื่องจักเทื่อ ไปเอาไปสาดไปหาเบิ่งเอาเด้อ
สร้างก้อนเราสร้างมาพูดหัว
ห้ามเสื่องผัวนะมาที่นี่
เขาบอกห้ามเสื่องผัวนะหนูไม่เคยเสื่องผัว
ถ้ามาที่นี่ห้ามเสื่องผัว
เสื้อไปให้เมื่อวานลืมเอามาให้
เอียง
<laughs> อิชิตัน กินบ่
เนี่ยผู้ใดอยากได้รูปเดี๋ยวมันก็ถ่ายตอนนั่งโปรโมอยู่แม่แม่เพราะบัดย้ำมาแล้วเขาขอถ่ายรูปกันที่เขาก็ลำบากใจที่ผู้ใดคนเขาแต่งหน้าแล้ว
ไปลูกถ่ายรูปกับแม่ไปนะ นี่แน่แม่แม่ไหม เออกอดแม่แล้วแน่
มันมีจังหวะคล้องเด้อมือเนาะมือเขาจังเห็ดเนาะ
อันไหนค่ะ
ถ่ายรูปดิ
มีอยู่ค่ะ มีจะ
ถ่ายแม่ถ่ายรูปนะแม่
มีคอนเสิร์ต
คล้องช่วงไหน
มีคอนเสิร์ตอยู่ค่ะ
เออ
ไม่มีนะ
มี
ถ่ายรูปกอดแม่นะลูกเอ้ย
มันเป็นคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งหลัง
แม่พออยากถ่ายรูปดูนั่นกล้องผูกกล้องผูก
มันบ่ได้จัดเป็นคอนเสิร์ตแต่ว่ามันมีอยู่จ้ะ มันมี อยู่
พอแล้ว
เฮ็ดมื้ออื่นก็ได้ประโยชน์บ่ยาก
พอแล้วพอแล้วเออ
อื่นก็ได้